สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เสียหมามั้ยงานนี้ อาจารย์ปริญญาฟาดกลับประยุทธ์จะอ้างรู้เท่าไม่ถึงการณ์ไม่ได้ เพราะเป็นถึงนายก อาจารย์ปริญญาฟาดกลับประยุทธ์ สั่งจับตาสาธิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ติงพูดผิด ซ้ำยังไม่ตรวจสอบข้อมูลก่อนพูด จะอ้างรู้เท่าไม่ถึงการณ์ไม่ได้ เพราะเป็นถึงนายกรัฐมนตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปริญญา เทวานฤมิตรกุล อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แสดงความคิดเห็นในประเด็นด้านการศึกษา หลังพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี สั่งให้หน่วยงานรัฐจับตาสาธิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บิดเบือนหลักสูตร ประวัติศาสตร์และสถาบัน ผ่านทางเฟซบุ๊ก ปริญญาเทวานฤมิตรกุล ความว่า ปัญหาหลักของการศึกษาของประเทศไทย คือการเอาแต่สอนให้ท่องจำและทำตามอาจารย์สั่ง โดยไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมาก การศึกษาแบบนี้เป็นการศึกษาแบบอำนาจนิยม ซึ่งนอกจากจะไม่อาจทำให้ประเทศไทยเกิดกำลังทางความคิดและสติปัญญาไม่อาจพาประเทศไทยไปไหนได้ แล้วก็ยังเป็นการศึกษาที่ไม่ส่งเสริมประชาธิปไตยเลยครับเพราะเป็นการศึกษาแบบสอนให้คนเชื่อฟังผู้มีอำนาจ แม้ว่าอำนาจนั้นจะได้มาโดยมิชอบ การปฏิวัติรัฐประหารถึงยังไม่หมดไป และประชาธิปไตยที่ตั้งอยู่บนหลักการความเสมอภาคเท่าเทียม และสิทธิเสรีภาพที่รับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม จึงไม่ประสบความสำเร็จในประเทศไทยเสียที โรงเรียนสาธิตธรรมศาสตร์ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อสาธิตการศึกษาแบบให้นักเรียนคิดและมีวินัยแบบรับผิดชอบทั้งต่อตนเองต่อคนอื่นและต่อส่วนรวม เป็นการศึกษาเพื่อสร้างสติปัญญาไม่ได้สอนให้ทำตามคำสั่ง จึงย่อมแตกต่างไปจากการศึกษาแบบที่ท่านนายกรัฐมนตรีเคยได้รับการศึกษามา เราจึงพอเข้าใจได้ว่าทำไมท่านนายกรัฐมนตรีจึงไม่เข้าใจแต่ที่ไม่เข้าใจเลยคือที่ท่านนายกไม่ทราบไปฟังมาจากไหนหรืออ่านเฟซบุ๊กใครมากล่าวหาว่าโรงเรียนสาธิตธรรมศาสตร์บิดเบือนประวัติศาสตร์และสถาบันทั้งที่เขาแค่สอนให้คิดให้ตั้งคำถามและให้มีวินัยแบบคิดเองและรับผิดชอบต่อส่วนรวมท่านยังไม่ได้ตรวจสอบอะไรเลยก็พูดผิดๆไปแล้วเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีอย่างยิ่งต่อเยาวชนจะว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่ได้เพราะเป็นถึงนายกรัฐมนตรีนะครับหน่วยงานที่ท่านสั่งให้จับตาคงลำบากใจเพราะรู้ว่าเรื่องจริงไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดทั้งหมดนี้ผมกล่าวในนามอาจารย์ธรรมศาสตร์คนหนึ่งเพราะไม่ได้เป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัย ก็ขอให้หน่วยงานที่จะมาจับตาช่วยจับตาและกลับไปบอกท่านนายกว่าท่านพูดผิดและโปรดตรวจสอบข้อมูลก่อนจะพูดอะไรนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ